ทุกคนครับ คนสำคัญที่ต้องมีในองค์กร
ครับ สำหรับทีมงานกับพนักงานเนี่ยครับเป็นสิ่งที่แบบน่าปวดหัวมาก
อืมใช่
อย่างบริษัทเรานะครับป๊า ก็เปิดมานานแล้ว
อืม
แต่ก็ยังพบปัญหาเรื่องทีมงานตลอดไม่รู้จะแก้ยังไงอะครับ
อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าป๊าแบบมีวิธีการหรือว่ามีข้อแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
อืม ผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับนะน่าจะเป็นปัญหาของแทบทุกองค์กรนะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กองค์กรใหญ่นะฮะยกเว้นถ้าเราทำธุรกิจแบบคนเดียวนะฮะถ้าเราทำธุรกิจคนเดียวแบบจัดการเองทั้งหมดคนเดียวนี่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราเริ่มมีพนักงานหนึ่งคนขึ้นไปนะฮะ เราก็จะเริ่มปวดหัวแล้วฮะนะฮะจริงๆแล้วพนักงานไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นนะฮะแต่เนื่องจากการมาทำงานร่วมกันนี่แหละมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาไม่มากก็น้อย
อืม
นะ ทีนี้ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาสามารถจ้าง HR ได้นะฮะแล้วยิ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มี HR หลายๆคนนะฮะเขาก็เหมือนกับมีคนช่วยดูแลนะฮะพนักงานแทนนะฮะมันก็จะเบาแรงเนาะแต่วันเนี้ย ผมอยากจะมาแนะนำนะฮะแล้วก็แนะนำให้ลูกชายด้วยนะครับนะว่าคนสำคัญที่ต้องมีในองค์กรเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นแนวคิด
ครับ
ไม่ใช่แนวคิดอ่ะเป็นแนวปฏิบัติของบริษัทชั้นนำ
อืม
นะของโลกก็ว่าได้ นะเขาบอกว่าเราจะต้องมีคนนะ สี่ประเภท
ครับ
นะสี่ประเภทนะประเภทที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเก่งคิดนะฮะ
อืม
เก่งคิดหมายความว่าไง คือเราจะต้องมีบุคลากรกลุ่มเนี้ย
ครับ
นะคือบุคลากรกลุ่มนี้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งคิดและวิเคราะห์
อืม
นะแล้วเขาจะเป็นคนกล้าที่จะออกความคิดเห็น
อืม
คือถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้เลยนะเวลาถามความคิดเห็นอะไรก็จะเงียบกริบนะ <laughs> ไม่มีนะการที่มีคนเก่งคิดเนี่ยพวกเนี้ยเขาก็จะกล้าออกความคิดเห็น
ครับ
ซึ่งคนที่เป็นแบบนี้นะเขาก็จะออกความคิดเห็นอยู่เรื่อยๆ
อืม
สังเกตดูนะในบริษัทเราก็จะมี
ใช่ครับมี
นะ บางคนนะก็ออกความคิดเห็นแทบทุกครั้งเลยที่เราถามนะนี่แหละครับคือคนกลุ่มแรกที่เรามีคือเก่งคิดนะ
ครับ อืม
กลุ่มที่สองเนี่ยเราเรียกว่าเก่งคน
ครับ
นะคือบริษัทเราเนี่ยนะบริษัทที่มีพนักงานหลายๆคนนะยิ่งมีคนเยอะเนี่ยแน่นอนตอนนี้มันหมดสมัยแล้วครับที่เราจะเป็น one man show
อืม
นะเรา
จริงครับ
ไม่อยากให้พนักงานเป็นซูเปอร์แมนคือเก่งอยู่คนเดียวนะ การที่เก่งคนนั่นหมายถึงว่าเราต้องมีคนทำงานเป็นทีมนะโดยเฉพาะหัวหน้างาน ถ้าเรามีหัวหน้างานที่เก่งคนหมายถึงว่าสามารถที่จะบริหารทีมให้ทำงานทั้งทีมได้เนี่ย
อืม
มันก็จะเบาแรง
ใช่ครับ
นะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเก่งอยู่คนเดียว พอเขาออกไปในบริษัทแย่เลยนะ
อืม
หรือเขาลางานเนี่ยเขาป่วยขึ้นมาเนี่ย ทีมงานแบบทำอะไรไม่เป็นเลยนะนี่คือเก่งคนนะ อันที่สามคือเก่งงานอันเนี้ยทุกคนเลยพนักงานทุกคนนะครับถ้าใครที่เข้ามาทำงานแล้วไม่เก่งงานนะก็ไม่สมควรผ่านทดลองงาน
ใช่ครับ
ดุไปไหมอะ <laughs> นะแต่พนักงานทุกคนก็ต้องเป็นแบบนั้นนะเข้ามาอาจจะยังไม่เป็นไงแต่ต่อไปก็ต้องเก่งขึ้นนะแล้วเก่งขึ้นนะถ้าเขาสามารถทำงานได้ดีนะเขาก็จะได้รับการโปรโมทให้เลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ช่างต้องเก่งงาน
อืม
แล้วสุดท้ายกลุ่มที่4เนี่ยเขาเรียกเก่งเรียนนะฮะไม่ได้หมายความว่าพวกนี้ต้องได้จบเกรด4
อืม
<laughs> นะได้เกรด A ทุกวิชาไม่ใช่ คำว่าเก่งเรียนในที่หมายถึงต้องมีพนักงานที่เป็นคนช่างเรียนรู้
อืมครับ
ขยันเรียนรู้คือมี AI ออกใหม่ก็ขอเรียน
อะฮะ
นะพนักงานคนพวกนี้นี่นะจะทำให้บริษัททันสมัย
ครับ
แล้วพอเวลามีอะไรที่เป็นใหม่ๆนะก็จะถามคนพวกเนี้ยได้ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไงอ๋อเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นพนักงานกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นที่พึ่งนะของพนักงานที่เหลือ
อืม
นะ
ครับ
ที่ไม่ค่อยสนใจเอาใจใส่เรื่องความรู้ว่างั้นเถอะนะก็จะเป็นคนคอยแบบนี่มันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาสอนให้เขาแนะนำให้นะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้บริษัท
อืม
ทันสมัยแล้วก็ก้าวทันนะในยุคปัจจุบันนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าองค์กรไหนมีคน4กลุ่มนี้นะฮะรับรององค์กรนั้นเนี่ยไปรอดนะฮะแล้วเติบโตได้ดีด้วย
อืม
อันนี้คือ concept นะฮะของบริษัทชั้นนำนะฮะของโลกนะฮะแล้วของประเทศไทยนะ
อืม ครับ
ที่จะต้องมีคนถึง4กลุ่มนี้นะฮะ
อืม
ใครที่ฟังไม่ทันนะฮะก็เลื่อนกลับไปฟังนะฮะ
ครับ
เนาะเราเอาไปเป็นหลักในการบริหารนะลูก
ครับได้เลยครับ
นะ นะผมฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีความเห็นเรื่อง HR นะฮะเรื่องการบริหารทีมงานนะฮะผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ